สวัสดีครับ ผมศักดิ์ณรงค์หัสกุลนะครับ จะมาชี้แนะในเรื่องของการบำรุงต้น หลังจากเก็บเกี่ยว ทุเรียนตอนนี้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ย สภาพต้นเขาก็อาจจะ ดูเหมือนจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเท่าไหร่ ด้วยการที่เราบำรุงคือใส่หญิงเกษตร 3 กิโลถึง 5 กิโลต่อต้น ตามขนาดของต้นที่เล็กและโต นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพ่นคู่หู 1 ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตร พ่น นอกทรงพุ่มในทรงพุ่มกิ่งลำต้น ให้เรียบร้อยเพื่อให้ต้นเขามีความสมบูรณ์ นะ ประการ สิ่งที่3ก็คือคู่หูเนี่ยชุดคู่หู2ชุด ต่อน้ำ 1,000 ลิตรราดโคน นะครับ ราดโคนให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าเลยทรงพุ่มก็ได้ นะครับ ให้ต้นก็เขามีฮอร์โมนมีปุ๋ย แล้วก็มีจุลินทรีย์ในหญิงเกษตรเนี่ยในปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ ชนิดดีเนี่ย3ชนิดด้วยกันอยู่ ในปุ๋ยหญิงเกษตรเขาจะทำงานพร้อมกันในตรงนี้ เสร็จแล้วต้นเขาจะมีความ แข็งแรง สมบูรณ์มากขึ้น นะ แล้วเราก็หลังจากนั้นไป เราก็จะใช้พ่นครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากพ่นครั้งแรกไปแล้วเนี่ยพ่นใบนะครับ7 วันถึง 10 วันพ่นซ้ำอีก1ครั้ง นะครั้งแรกเนี่ย คู่หูเราอาจจะใส่ ยาฆ่าแมลง ตามอาการนะครับอาการคือ มีหนอนกินใส่ยาหนอนถ้ามีเพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดให้ใส่ยาเพี้ยจักจั่นหรือเพี้ยกระโดดนะร่วมไปในคู่หู ประการที่2ยาราสิ่งที่ดีที่สุดคือใส่ยาที่ป้องกันทับเทอร่าผมแนะนำง่ายๆคือคอปเปอร์แดง นะครับ ง่ายๆนะฮะคือเป็นการล้างใบให้เกิดมีความสมบูรณ์มากขึ้น นะครับ และครั้งที่2เนี่ย เราไม่ต้องใส่ละใส่คู่หูอย่างเดียว นะ1ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตร พ่นรอบทรงพุ่มพ่นต้นพ่นกิ่งเหมือนเดิมนะหลังจากพ่นครั้งแรกมาได้ประมาณ10 วัน นะ7 วันถึง 10 วันนะครับพ่นครั้งที่2แล้วหลังจากนั้น ปุ๋ยหญิงเกษตร เราจะใส่อีกครั้งหนึ่งต่อเมื่อเราใส่ไปได้3 อาทิตย์ถึง1 เดือน 3 อาทิตย์ถึง1 เดือนเราจะใส่อีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะใส่ลดลงมาจากเดิมนะนิดนึง ตามความเหมาะสมของต้นนะฮะใส่ได้เลยนะครับ ดูแลอย่างนี้นะจนกระทั่งเรา จะพ่น คู่หูครั้งต่อไปเนี่ยเราจะเว้นระยะประมาณ10 วันถึง 12 วันเราจะพ่นซ้ำอีกที นะเพื่อให้เขาได้รัดใบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่ง เราทำอย่างนี้ จนกระทั่งเราได้3 ใบนะ3 ใบแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติถ้าได้3 ใบจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้า3 ใบไม่ได้ ก็อย่างน้อยต้อง2 ใบ นะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากกันยาตุลาแล้วเนี่ย เป็นช่วงของการที่เขาจะเริ่ม มีดอกถ้าฝนทิ้งช่วงหรือฝนแล้ง เราสามารถที่จะเริ่มทำดอกได้แล้ว เราก็จะมาดูว่าสภาพต้นสภาพใบเราพร้อมไหม ถ้าพร้อม นะ เราก็จะพ่นคู่หูเนี่ย2 ชุด ต่อน้ำ 1,000 ลิตร พ่น ลำกิ่ง นะกิ่ง แล้วก็ใบ นะครับ ให้ต้นเขามีความเครียดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ปุ๋ยหญิงเกษตรเราก็จะใส่ต่อเนื่องนะ1 เดือนต่อ1 ครั้ง1 เดือนต่อ1 ครั้งใส่ตามสเต็ปที่เราใส่ดูความเหมาะสมว่าถ้าต้นเราสมบูรณ์เราอาจจะน้อยลงมาถ้าต้นไม่สมบูรณ์ก็ใส่ให้มากขึ้นเพราะว่า เท่าที่ผมใส่มาเนี่ย หญิงเกษตร สภาพใบเนี่ยเขียวเข้ม ดำเป็นมัน แล้วก็ทำให้สภาพต้นนั้นมันไม่ค่อยโทรมนะฮะที่ใช้อยู่นะดังนั้นหลังจากที่เราใช้ ครั้งสุดท้ายที่เราจะทำให้ออกดอก ทำให้ออกดอกเนี่ย บางทีบางครั้งมันก็อยู่ที่การจัดการแต่ละคน แต่ละสวนแต่ละพื้นที่ดินฟ้าอากาศแต่ละพื้นที่ต่างกัน นะต่างกันก็ใช้ตัวนี้เราคิดว่าฝนเริ่มแล้งเราก็จะเริ่มพ่นสะสมตาดอกด้วยการเพิ่มคู่หู จาก1 ชุดเป็น2 ชุด เพื่อให้ต้นไม้เขาเกิดความเครียดพอเขาเกิดความเครียดปุ๊บเขาก็จะ เริ่มขยายพันธุ์เพื่อ ด้วยการออกดอกออกผลผลิตให้เรา เราก็จะดูแลตามปกติ ด้วยทั้งสองอย่างคือ ปุ๋ยดินคือใช้หญิงเกษตร พ่นทางใบก็คือใช้คู่หู ฉะนั้นยาฆ่าแมลงยารา เราจะใช้แค่รอบแรก รอบที่สองรอบที่สามถ้าหากว่า เชื้อราไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ้าหากว่ามีแมลงไม่มีราไม่มีอะไรเราก็ใช้ยาฆ่าแมลงร่วมกับคู่หูได้เลยนะครับที่ผมใช้อยู่ผมจะใช้ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ความ ใช้ในเชิงป้องกันเนี่ยมันเปลือง ผมพูดตรงๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันน่ะถ้าเราใช้คู่หูต่อเนื่องมาหลายๆปีเนี่ย สภาพต้นไม้เนี่ยเขาจะเกิดความแข็งแรงเขาจะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นในตัวของเขาเองและทำให้โรคเชื้อราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยาก นะฮะจนกระทั่งว่าเป็นดอกมาแล้วเนี่ยผมสรุปเลยนะฮะ พอเป็นดอกปุ๊บเนี่ย เราก็พ่นบำรุงดอก นะฮะอันดับแรกเลยบำรุงดอก พ่นดอกพ่นใบ แค่นี้นะฮะ นะเราอยากให้ ดอกเขียวดอกอ้วนเราก็ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรเพิ่มเข้าไปในขณะที่กำลังเป็นดอก ดอกเขาจะออกมา ดอกอ้วนดอกใหญ่ นะ แล้วคำว่าดอกอ้วนดอกใหญ่มันจะเป็นผลดีตอนที่ เขาบานเกสรจะเกิดความแข็งแรงแล้วก็การผสมเกสรเขาก็จะง่ายมากขึ้น นี่คือการดูแลตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนกระทั่งถึงเป็นดอกนะครับและช่วงที่เริ่มบานเราก็พ่นได้ตามปกติ นะครับคู่หูพ่นตามปกติ ในอัตราส่วนที่เขาให้มานะครับคือ1ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับสามารถพ่นได้ตลอด โดยที่ว่าเราจะไม่ใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช้ร่วมกับฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้น ใช้คู่หูเพียงอย่างเดียว แล้วเราสามารถที่จะพ่นได้ตลอด นะพ่นได้ตลอดจนกระทั่ง ติดเป็นลูกแล้วพอเริ่มเป็นหางแย้ เราต้องพ่นเลยพ่นจะดอกอย่างเดียว นะครับพ่นจะดอก พอดอกเขาจะเกิดการขึ้นลูกเร็วคัดลูกเร็วและติดลูกดี นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นมาเสริมใช้แค่คู่หูอย่างเดียวนะฮะส่วนปุ๋ยหญิงเกษตร ผมจะแนะนำว่า หลังจากที่ต้นสมบูรณ์แล้วเนี่ย ใช้ได้ตลอดครับ1เดือนต่อ1ครั้ง บางคนอาจจะใช้1เดือนใช้2ครั้งแต่ใช้น้อย นะบางคนที่ใช้ห่างก็อาจจะใช้มาก นะถ้าเพิ่มความถี่ก็ใช้น้อยลงนะก็ไม่แตกต่างกันฉะนั้นอันนี้ก็ดูความเหมาะสมของ ต้นไม้ของเรานะครับ อันนี้คือจนกระทั่งเป็นลูกจนกระทั่งเป็นลูกเสร็จแล้ว สังเกตง่ายๆทุเรียนพอเริ่มเป็นลูก โตประมาณ ขวดน้ำโพลาริสเนี่ย เริ่มรัดอ่อนพอเริ่มรัดอ่อนปุ๊บเนี่ยระยะนี้ อาจจะเพิ่มความถี่ ในการพ่นลูกอย่างเดียวนะฮะคืออาจจะระยะ5วันถึง7วันเพื่อให้ลูกเขาโตให้เร็ว พอลูกเขาโตเร็วปุ๊บเนี่ยเมื่อตราบใดที่ลูกเขาโตเร็วขึ้น เขาจะลดการหลุดร่วงไปได้ โดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องไป พ่นอย่างอื่นอะไรมากมายนะครับผมใช้อย่างนี้ นะที่ผมทำอย่างนี้ที่ปีที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จในเรื่องของการ รักษาลูก ยังอยู่ถึงแม้จะรัดอ่อนมากมายยังไงลูกก็ไม่ร่วงนะด้วยการพ่น5วันพ่น7วันพ่นและลูกก็โตเลยระยะร่วงเสร็จแล้วเนี่ยคารัดอ่อนมายังไงลูกก็จะไม่ร่วงแล้วครับนี่คือการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งติดผลจนกระทั่งเลยระยะการหลุดร่วงด้วยการใส่ปุ๋ย หญิงเกษตรและพ่นคู่หู เป็น step step มาโดยตลอดนะครับอันนี้คือ หลักการทำง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นและยุ่งยากในการใช้ อย่างอื่น อยากจะให้ข้อคิดกับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนด้วยกัน นะครับตอนนี้ ผมก็จะ step เริ่มต้นจนกระทั่งลูก พ้นระยะ การหลุดร่วงแล้วเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้มาโดยตลอด นะครับ ปีนี้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของ ผลทุเรียนเป็นอย่างมากนะครับใคร ที่จะทำ แบบอย่างผมก็สามารถศึกษาแล้วก็ ลองไปเทียบเคียงกับ ที่เคยทำมาแล้วก็จะเกิดประสบการณ์ตัวเองอันนี้ก็คือฝากไว้ให้คิดครับขอบคุณครับ